ไปดุอ้าปากทีนึงเงียบจะหมดบ่อละ ให้อาหารไปช้อนหนึ่ง กินหมดเลย โหดูปากไอ้ดุกดูปากไอ้ดุกดูปากไอ้ดุก ดูไอ้ตัวนี้ก็ขี้เกียจ <laughs> ดูไอ้ตัวนี้ก็ขี้เกียจหงายท้องกินตีลังกากินอีกละ ไอ้ดุกยิ้มสิ ไอ้ดุกสุดหล่อยิ้มหน่อย มาสุดหล่อยิ้ม ยิ้มกว้างๆหน่อย ยิ้มกว้างๆหน่อยดุก กล้วยไม้บานแล้ว รอไหมครับ ผมรอไหมครับ